สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมวันนี้ทีมงานพ่อครัวหัวกูดของเราจะมาทำซี่โครงหมัก
ซี่โครง
ซอสเกาหลี
ซอส เกาหลี
ครับไปลุยกันเลยครับ ใส่เลย ซอยหอม
ไทยเนี่ยนะ
เดี๋ยวเราไปเตรียมเตาแล้วก็ทำการย่างกันครับ ไป
โอเค สุกยังนะ สุกหรือยัง
ได้แล้วพี่มาเลย
ได้แล้วเอาถ่านมาดิ
ขอทานหน่อย
ร้อน
แผ่นใหญ่มาก น่ากินมาก
โอ้โห
หอมมาก
อือหือ เหลืองเหลืองครับเหลืองเหลือง โอเคครับ เดี๋ยวเราไปชิมกันครับ
ไปเลยครับไป มาครับ ได้เวลาแล้วครับตอนนี้งำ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  เรียบร้อยครับเดี๋ยวเรามาลองชิมกันว่า ซี่โครงย่างหมักซอสเกาหลีเนี่ย มันจะเด็ดหรือเปล่านะครับ
เฮ้ยเปื่อยเลยเหรอ
เฮ้ยเลย
ขนาดนั้นเลยอ่ะ
นี่ครับ นี่ครับ เอานะไม่เกรงใจ
ฉีกกินอย่างนี้เลยเหรอ ไม่ต้องจิ้มเลยนะพี่เนาะ
ไม่ต้อง
ต้องทำน้ำจิ้ม
ทำน้ำจิ้มเลย ได้เลยอ่ะ
ไอถ่ายมาหลายเทคแล้วเนี่ย ขอนั่งกินด้วยได้ไหม
มา
เอ้ยกลืนน้ำลายมาหลาย
จ้างภาพหิวครับจ้างภาพหิว ไม่ได้กินข้าวเช้า
โอ้ไม่ได้กินข้าวเช้าเลยเนี่ย
มา
เด็ดอ่ะนี่ว่ะน่ากินว่ะ
เอาเลยพี่
เอาเลย
ฉีกก็ได้
เอ้ามันเปื่อยขนาดโอ้ยว่ะ
ดูดิ
มันยุ่ยอ่ะ
แสดงว่า มันนุ่มตรงที่ เราเอาสับปะรดไปทา
ใช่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 ใส่สับปะรดนะครับจะทำให้แบบ เนื้อนุ่มแล้วแบบก็
เนื้อมันนุ่มอ่ะ
เปื่อยๆนิดนึง
หอมเลยเนาะ
เป็นเพราะพี่ถ่ายเนี่ยมันถึงอร่อยขนาดนี้
เอา งั้นเหรอพี่
ไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยวละ
ไม่เกี่ยวกูเป็นคนหมัก
ละ
เออ
ชนเลยดิ
ชน
ชนซี่โครง
จริงๆถ้ามี น้ำเก๊กฮวยสักหน่อยนี่แจ๋วแจ๋วเลย
เอาปะล่ะ
ไม่เอา เราไม่ได้ครับโฆษณา
เอาเหรอ
ลูกโดดลูกโดด
โอ้โห
เฮ้ยอร่อยพี่กินแล้วเมื่อกี้
มึงกินตอนไหนวะ
เมื่อกี้เนี่ยที่หั่นไว้ตรงเนี้ย
เหรอ มึงต้องกินคาลูกดิวะ
หวานพริกหวานเนี่ย
กันได้ปะ
มันคือพริกหวานใช่จริงเนี่ย
พี่หวานสมชื่อ
อร่อยจริง
นี่ครับคุณผู้ชมครับนี่
แล้วแสบเสยอ่ะ
แน่นอนอยู่แล้วกูคนหมัก
ได้ครับพี่อ๋อ
เราหิวหรือมันอร่อย
อร่อย
แต่มันไม่เหนียวเลยเนาะ
มันเหนียวมันเหนียว ได้
เปื่อยอ่ะ คิดไว้อยู่ว่ามันจะเหนียวหรือเปล่าอะไรเงี้ย
เจอสับปะรดเข้าไป
มีแบบ ออกเผ็ดๆด้วยนะ หรือกูกินพริกว่ะ
นี่มันคือพริกหวานเนี่ย
พริกไม่เผ็ด
ถ้าพริกหวานน้ำตาลก็เผ็ดแล้ว
เออ อร่อยครับอร่อยครับ
อร่อยจริง
ถ่ายมากี่ EP ก็ไม่ได้มานั่งกินสักที
กูไปเฝ้าตั้งแต่ตี 5เนี่ยเขียงหมู
จริงอ่ะ
ซี่โครงนี่มา
แต่มันก็คุ้มอยู่
น้องเมียเดี๋ยวไปเจอ
ลงทุนเนาะ <laughs>
เป็นฉ่ำๆ
สี่จังหวะนี้
หอมแก้หวัดนะครับ เข้ากัน
โอ้ยถ้ามีส้มตำนะมึงเอ้ยว่า
เนี่ยยังคิดถึงส้มตำอยู่
โอ้มากินเนี่ย แจ่มเลยอะ
ไม่ปิดคลิปเหรอ
กินก่อนค่อยปิด
ลืม
กินก่อน
เหรอ
หิว
อ๋อกินก็กินเอา ปิดกับว่าปิดเดี๋ยวได้หรอกนะครับนะ
วัดแต่เด็ดจริง
อร่อยสมการรอคอย
กินกับพริกหยวกนะครับ พริกหวาน สุดยอด ติดปลายเผ็ดๆนิดนึง
ที่สำคัญอย่าลืม สับปะรดหมัก
สับปะรด โอ้ย
ไม่อยากพูดหรอกมันเสียเวลาการกิน
อร่อยไหม สมกับไม่กินมื้อเช้ามาไหม
แซ่บอีหลี
สุด
สุดโอ้ย
แซ่บบักคัก
เราหมัก ซอสเกาหลีเนี่ยเราต้องพูดภาษาเกาหลีว่าอะไรวะ
กูยังไม่ทันคิด ไม่ทันเลย
ไม่ได้คิดมา
ไม่ได้คิดมาไม่ได้เตรียมมาเลย
เนี่ยโออิชิก็ไปภาษาญี่ปุ่น เรื่องฟ้าปิดเด้อฟ้าปิดเด้อ ปิด
ไปใช้ป่ะเนี่ย
ปิดเราจะไปปิดกล้องนี่แล้วเนาะ อ่ะปิดหน่อย
ครับผมก็สำหรับ EP นี้
เป็น
ย่างซี่โครงหมู ย่างซี่โครงหมู
ซอสเกาหลี
หมักซอสเกาหลีนะครับ อร่อย การันตีได้เลยครับ ว่าแซ่บ กินกับพริกด้วย สบายนะครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะครับสำหรับ EP นี้พวกผมไปแล้วครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ